สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม PPV บ้านเราต้องบอกว่ารถที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ ตอนเปิดตัวไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับ แต่พอเป็นมือสองแล้ว ความคุ้มค่า ออปชั่นที่ได้ ราคาที่จ่ายมันเหมาะสมครับ มาพบกับ Ford Everest Gen ที่ หนึ่ง ชื่อรหัส U สองหกแปด ต้องขอขอบคุณน้องปันที่เป็นสมาชิกของทางช่อง กรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิวครับ Everest หรือ Endeavor เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Pickup หรือ J segment ของทางค่าย Ford ครับ มันเริ่มเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสาม ที่บ้านเรานี้เอง มันเปิดตัวในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครับ โดยทาง Ford ตั้งใจทำรถรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองลูกค้าในกลุ่มของเอเชียแปซิฟิกตามกระแสความนิยมรถ PPV ในยุคนั้น โดยใช้พื้นฐานจากเจ้ากระบะ Ford Ranger Gen ที่ หนึ่ง ว่ากันว่าทาง Ford ใช้งบวิจัยและพัฒนาถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ จนถึงณปัจจุบันมันมีมาแล้วทั้งหมด สอง generation ครับ generation ที่ หนึ่ง U สองหกแปด ในปี สองพันสาม และ generation ที่ สอง U สามเจ็ดห้า ในปี สองพันสิบห้า ครับ ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของ generation ที่ หนึ่ง Ford ลากขายยาวมากครับ และเท่าที่มีข้อมูลมันมีรุ่นย่อยถึง ห้า รุ่นทีเดียว เริ่มจาก เจ เก้าสิบ เอฟ เจ เก้าสิบ ยู เจ เก้าสิบ วาย เจ เก้าสิบ เอส เฟสหนึ่ง และ เจ เก้าสิบ เอส เฟสสอง ครับ จุดเด่นของ Ford Everest ในยุคนั้นคือในเรื่องของความคุ้มค่าครับ ออปชั่นที่ได้ในราคาที่เหมาะสม รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Ford Everest สี่คูณสอง แอล ที ดี เอ ที Navy ครับ ตัวนี้มันจะอยู่ใน Generation ที่ หนึ่ง ชื่อรหัส U สองหกแปด โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสาม จนถึง สองพันสิบห้า นะครับ และรถคันนี้เป็นรถในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ มาตรวจภายในกัน โอ้ฝากระโปรง <laughs> เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ฝากระโปรงหนักมาก ยกมากๆนี่รับรองกล้ามขึ้น เพลท และเลเบลครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าขับ สอง ขับหลัง ขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส ดับเบิลยู แอล ที Duratorq Common Rail Turbo แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ให้แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สิบสามจุดห้า วินาที top speed หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด ห้าจุดแปด เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็นแหนบครับ ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส และก็ อี ดี บี ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองห้าห้า หกสิบ สิบแปด แต่ว่าคันนี้ตอนนี้ใส่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ สองสามห้า จนถึง สองหกห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ สองร้อยแปด มิลลิเมตร น้ำหนักรถมีขนาด หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตันครับ ราวหลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ตัวรถมีความสูง หนึ่งจุดแปดสาม เมตรครับ body style เป็นแบบ PPV หรือว่า SUV นะครับ ตัวโครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame ตัวแพลตฟอร์มมาจาก Ford Ranger Gen หนึ่ง ครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบเอ็ด ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน บี เจ็ด ครับ มาดูภายในกันครับ อันนี้คือกุญแจเดิมครับ ก่อนจะแกะเอาไปทำชิปตัวใหม่ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้แบบนี้ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ พับกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน เป็นอัตโนมัติหนึ่งบาน ล็อกกระจกครับ ช่องใส่เอกสารและที่ใส่ขวดน้ำครับ ขวดน้ำสามารถใส่ได้แค่ขนาด ห้าร้อยซีซีเท่านั้นนะ ใหญ่กว่านั้นใส่ไม่ได้ แก้วน้ำใส่ไม่ได้ครับ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป หุ้มด้วยหนัง ตกแต่งลายไม้ วัสดุภายในไม่ค่อยดีนักครับ ตามสภาพเยินเร็วไป เนื่องจากสีมันบางทำให้เกิดสนิมง่าย รถแค่สิบปีเองครับ ดูสิ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือ ปรับได้สี่ทิศทางครับ ไม่มีหนุนหลังมาให้ด้วย มีที่พักเท้ามาให้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มันสามารถใช้กับเกจเลสวันได้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ช่องใส่ของกระจุกกระจิกครับ Parking Sensor ปรับความสว่างเรือนไมล์ ช่องแอร์เป็นทรงกลมครับ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มด้วยหนังครับ ความรู้สึกในการจับก็โอเคนะ ขนาดกำลังดีครับ แตร ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้สามจังหวะครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัยปรับได้สองทิศทางครับ เรือนไมล์แบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลักนะครับ ตัวเรือนไมล์จะเป็นแบบเข็ม จากซ้ายไปขวาวัดรอบตรงกลางคือความเร็ว ไมล์ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางขวามือจะเป็นเกี่ยวกับอุณหภูมิและก็น้ำมันครับสำหรับรถคันนี้เป็นไมล์แท้วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ แดชบอร์ดโดยรวมอย่างที่เห็นนะครับ ก็ลองพิจารณากันเอาเอง โดยส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างจะดูเฉยๆครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง ผมถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งครับ ม่านแอร์ปรับได้น้อยมาก ใช้งานจริงไม่ได้ ตัวนี้ใช้ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ปรับได้แค่นี้เองอ่ะ บิดได้ยังไม่ถึงเซนหนึ่งเลยอ่ะ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทุกชิ้นครับ ตกแต่งด้วยพลาสติกลายไม้ ซึ่งมันก็ดูสูงวัยมากเลยอ่ะ ด้านบนจะมีที่วางของครับ ปกติถ้าเกิดผมใช้งานเอง ผมจะเอาไว้วางพวกเครื่องรางของขลังนะ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่เห็นชัดเจนดีครับ สวิตช์แอร์คอมหลังจะอยู่ตรงนี้ครับ เบรกมือเป็นสไตล์รถกระบะสมัยก่อนเลยครับ เวลาใช้งาน ดึง เวลาปลดล็อก บิด ปล่อย วิทยุเป็นของติดรถมาจากโรงงานครับ มันสามารถใช้ navi ได้ด้วย การ touch ก็นะ พอได้ แต่ไม่ถึงกับดีมากสมัยก่อน แต่ว่าระบบ จี พี เอส ที่ติดมากับรถยนต์แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์พัฒนาเอง โดยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าสมัยนี้ใช้ผ่านโทรศัพท์ ผมมองว่าสะดวกกว่าครับ แอร์เป็นแบบมือบิดครับ พื้นๆใช้งานง่าย จากซ้ายไปขวาความเย็นครับ คันนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะ สวิตช์แอร์คอม แรงลมปรับได้ สี่ ระดับ ไล่ฝ้าด้านหลัง โหมดการใช้งาน ด้านล่าง อากาศภายในภายนอกครับ ช่องใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ สามารถใส่โทรศัพท์ก็ได้ ลึกอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ด้านข้างจะเป็นที่จุดบุหรี่ครับ อันนี้ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เอาตัวปลั๊กมาเสียบแทน ที่วางแก้วน้ำมีมาให้สองช่องครับ มันใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์ไม่ได้ เพราะมันติดด้านบน มันจะใส่ได้แค่ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์หรือขวดน้ำ ห้าร้อยซีซีเท่านั้น มีช่องที่วางปากกาหรือว่าวางยาดมให้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดครับ สำหรับคันเกียร์ขัดใจวัยผมอย่างแรง ถึงจะแก่แล้วแต่อันเนี้ยดูมันอายุเยอะกว่าผมอีกอะปุ่ม overdrive จะอยู่ตรงนิ้วโป้งครับ และมันสามารถจอดแปะได้ แอร์แบ็กถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับ คันนี้มีแอร์แบ็กสี่จุด คู่หน้าสอง และด้านข้างเบาะแถวหนึ่งอีกสองครับ ช่องใส่ของกระจุกกระจิกครับ มีขนาดประมาณบัตรเครดิต เอาไว้ใส่ยาดมยาหม่องได้ ที่พักแขนวัสดุเป็นหนังครับ แต่ความรู้สึกในการเท้าอ่ะ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันลื่น หรือว่าใช้งานไปนานๆแล้วคราบไขมันมันไปติดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ที่พักแขนมันอยู่ต่ำไปนิดนึงครับ มันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งคันเกียร์ เก๊ใส่ของมีสองชั้นครับ จุของได้จุใจอยู่นะ ใส่น้ำขนาดขวดห้าร้อยซีซีได้เลย วางตามแนวยาว ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีที่วางแก้วให้สองช่อง มันสามารถใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์หรือว่าแก้วเยติได้ครับ แต่เวลาในการใช้งานจริงๆ มันจะมีปัญหาแบบนี้ ถ้าเราจะเปิดเก๊ะหยิบของ มันจะชนแก้วด้านหลังครับ ทั้งสองชั้นเลย ติด ด้านหน้าจะเป็นเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่มาก เก็บของได้จุใจเลย บางคนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่อาจจะไม่ทราบว่า มันมีชั้นวางของด้วยครับ สามารถวางโทรศัพท์ได้ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ช่องใส่แว่นมีมาให้จุใจเลยครับ สองช่องเลย แต่ไม่มีไฟส่องแผนที่หรือส่องห้องโดยสารมาให้ครับ อันนี้ดูขาดขาดเกินเกินไงไม่รู้ ม่านบังแดด วัสดุให้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นโฟมอัดขึ้นรูป ด้านในมีกระจกสองหน้ามาให้สองช่อง แต่ไม่มีไฟมาให้นะ เบาะวัสดุทำด้วยหนังครับ นั่งสบายดี ปีกเบาะไม่แคบไม่กว้างจนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ แต่โดยเบาะเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ชอบไหมมันดูเรียบจัง แต่โดยส่วนตัวผมเฉยๆนะ เพราะผมว่าแบบนี้ครับทำความสะอาดง่ายดี หัวหมอนปรับได้สี่ระดับครับ แต่มันไม่ค่อยรับกับศีรษะสักเท่าไหร่ มือจับด้านบนหลังคา มีมาให้แค่สามจุดเท่านั้นนะครับ ทางฝั่งด้านคนขับไม่มี มือจับที่เสา เอ ไม่มีมาให้ทั้งสองด้าน เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับ ปรับได้สี่ทิศทางครับ เหมือนกับเบาะคนขับเด๊ะๆโอ้ legroom มีกำปั้นกับสี่นิ้วครับ พื้นที่วางเท้า อันนี้ทำได้ดีผมชอบ เหยียดได้สุดสบายครับ ตำแหน่งเนี้ยผมนั่งทางไกลผมนั่งได้นะ ผมชอบ headroom เยอะมากครับ มีถึงสามกำปั้นทีเดียว ประตูเข้าออกขึ้นลงได้สะดวกครับ ถึงแม้ว่าประตูแถวสองอาจจะเปิดได้แค่ไปนิดนึง เปิดแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา แต่เสาซีมันไม่ได้เว้าลงมาครับ ตรงนี้เลยไม่ติดศีรษะ เข้าออกขึ้นลงสะดวก บานประตูแถวสองเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ มีหนังอยู่ตรงเฉพาะบริเวณนี้ ด้านล่างเป็นช่องใส่ของและที่ใส่ขวดน้ำครับ มันสามารถใส่ขวดน้ำได้ใหญ่สุดแค่ขนาด ห้าร้อยซีซีเท่านั้น แก้วน้ำพอใส่ได้อยู่นะ ยี่สิบสอง ออนซ์ ด้านหลังเบาะแถวหนึ่งจะมีกระเป๋าจิงโจ้ หรือช่องใส่เอกสารมาให้ครับ ทั้งสองด้านเลย คันนี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีหน้าจอกลางติดรถมาจากโรงงานให้ครับ ตัวหน้าจอติดเยื้องไปทางด้านหน้า เพราะว่าอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะ จะให้ใช้ไฟตรงนี้ครับ เป็นไฟสองห้องโดยสารของเบาะแถวแรก แต่มันดูเยื้องๆหรือผิดธรรมชาติยังไงพอสมควรในการใช้งาน ตัวจอมีขนาดประมาณ เจ็ดจุดห้าถึงแปด นิ้วครับ สวิตช์ควบคุมแอร์ที่เบาะแถวสอง สามารถควบคุมได้แต่แรงลมเท่านั้นนะครับ ปรับแรงลมได้สามระดับ อุณหภูมิปรับไม่ได้ และมีไฟห้องโดยสารหรือไฟส่องแผนที่มาให้ด้วย ตัวแอร์จะเป็นแบบระบบแอร์ราวอยู่ด้านบน เบาะแถวสองครับ ตัวเบาะมีความกว้าง มีข้อเสียอยู่อย่างนี้ครับ ตัวเบาะเนี่ยมันนุ่มเกินไป เวลานั่งแล้วตัวมันจมครับ ก้นมันจม เบาะมันไม่มีความแข็งมากพอเลยทำให้ขาเนี่ยมันค่อนข้างชันครับ นั่งทางไกลจะมีเมื่อย มีอึดอัดบ้าง แต่พนักพิงทำได้ดีครับ มันสามารถปรับ เอนนอนได้ แต่ถ้าเราพับเบาะแถวสามขนของ มันจะติดเบาะแถวสามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อด้อยของมันอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกัน legroom ตำแหน่งที่ผมเซตไว้นั่งขับเองมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกำปั้นครับ พื้นที่วางเท้า ถือว่าทำได้ดีครับ มีพื้นที่วางเท้า ขยับเปลี่ยนอิริยาบถได้ตลอดการเดินทาง Headroom มีอยู่สองกำปั้นครับ หัวหมอนปรับได้สามระดับครับ องศาของหัวหมอนมันรับกับศีรษะดีกว่าเบาะแถวแรกนะ นั่งทางไกลยาวๆ ตัวนี้ใช้ได้ครับ นั่งพิงหัวหมอนสบายๆ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุดครับ แต่ถ้าคุณเก็บไม่ดี มันทิ่มดักได้นะ อันนี้ เบาะแถวสองเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่มีที่พักแขนมาให้ครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า ในความรู้สึกของการนั่ง ผมบอกว่านั่งดีกว่าตำแหน่งเบาะคนที่สาม คนที่สี่นะครับ ฟองน้ำเนี่ยมันนิ่มไปนิดนึง แต่พอมันมาอยู่ตรงตำแหน่งคนที่ห้า ฟองน้ำมันหนาครับทำให้เวลานั่งแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน firm กว่าตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ พนักพิงทำได้ดีครับ นั่งนุ่มสบาย ถ้าเลือกได้นั่งทางไกลยาวๆ ไม่ติดที่ legroom ผมจะนั่งที่เบาะตำแหน่งที่ห้าครับ ผมว่านั่งดีสุดแล้ว แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่มีหัวหมอนถ้านั่งไปอย่างนี้ทั้งคืน พื้นที่วางเท้ากว้างมากครับ เบอร์ สี่สิบสอง อย่างผมเนี่ยมาวางยังเหลือเลยอ่ะ คน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ก็น่าจะวางเท้าได้ แต่ถ้าจะเอาสบายขึ้นอีกนิด นี่แชร์อย่างนี้นั่ง โอ้ย นั่งได้เลย เพื่อความสบายในการเดินทางหรือเรียกว่า Fresh Mode รถคันนี้สามารถปรับเบาะนอนได้ อย่างแรกครับ ถอดหัวหมอนเบาะแถวแรกออกก่อน เลื่อนเบาะไปด้านหน้าให้สุด ปรับพนักพิงให้ราบ แบบนี้เราก็จะได้ที่นั่งเหยียดขาสบายๆแล้วครับ ถ้ายังไม่พอง่วงนอนก็ปรับเบาะแถวสองเอนครับ เท่านี้ก็เดินทางไกลได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วครับ มันสามารถพับได้ทั้งสองด้านนะครับ สายแคมปิ้งน่าสนใจเปล่านอนในรถ วิธีการเข้าเบาะแถวสามสามารถปรับเข้าห้องโดยสารได้แค่ขั้นตอนเดียว รถแบบนี้เบาะแถวสามไม่มีอันไหนขึ้นสบายครับ เบาะแถวหนึ่งแถวสองและแถวสามอยู่ในตำแหน่งปกติครับ legroom มีขนาดหนึ่งกำปั้นครับพื้นที่วางเท้าเหลือๆแต่ตำแหน่งของที่นั่งเบาะแถวสองกับแถวสามครับมันมีความสูงแตกต่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนพื้นที่ด้านบนไม่มีหลุมวางเท้าทำให้เวลานั่งจริงๆแล้วจะเป็นในลักษณะนี้ครับถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่วางเท้าเยอะมากก็ตาม แต่มันนั่งไม่สบายเลยครับถ้าจะนั่งตรงนี้ให้สบายก็อาจจะนั่งแบบหญิงไทยใจงาม อย่างเงี้ยครับพอนั่งได้หรือจะนั่งขัดสมาธิอย่างนี้นั่งได้ครับอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นข้อใหญ่มากครับที่เบาะแถวสามไม่มีหัวหมอนมาให้เวลาในการใช้งานจริงๆเดินทางจริงๆถ้าเคสที่มันเกิดอุบัติเหตุคุณไม่มีอะไร support เลยครับ นี่ง่ายๆ เจ็บจริงด้วยแหละ Headroom มีขนาดหนึ่งกำปั้นครับตาม step เลยเบาะแถวหนึ่งแถวสองแถวสาม Headroom มันลดหลั่นกันลงมาเพราะฉะนั้นเบาะรถคันนี้ครับ set up แบบขั้นบันไดทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดจุดเด่นของมันก็คือกระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ครับคนที่นั่งเบาะแถวสามไม่ดูอึดอัดแต่ไม่มีมือจับมาให้อันนี้ถือว่าใจร้ายไปนิดนึงแอร์เป็นแบบแอร์ราวตรงเบาะแถวสามมันอยู่ทางด้านหน้าครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันปรับได้น้อยไปนิดนึงเอียงได้มากสุดแค่นี้เอง มันเป่าลมตกลงมาแค่ประมาณบริเวณหน้าอกครับเพราะฉะนั้นด้านบน อาจจะไม่เย็นเท่าที่ควร ส่วนด้านบนพื้นที่ด้านหลังทำได้ดีครับศีรษะไม่ออกไปนอกตัวรถทำให้เวลาที่เราเดินทางตอนกลางวัน ไม่ร้อนแน่นอนทางด้านข้างของเบาะแถวสามมันมีที่วางแก้วให้ด้วยครับมันสามารถใส่แก้วขนาดสามสิบสองออนซ์ได้ทั้งสองช่องเลยห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้วิธีเดียวครับก็โดย central lock แล้วก็มาเปิดทางนี้ ที่ฝาด้านหลังนี่มีสวิตช์เปิดปิดด้วยครับตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำฉีดกระจกหลังครับ ช่องเก็บของ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลาที่กางเบาะทั้งสามแถวมันจะมีพื้นที่อยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลิตรเท่านั้นครับแค่วางกระเป๋าใบเดียวก็แทบจะเต็มแล้วถ้าเดินทางเจ็ดคนหาแหลกหลังคามาติดเพิ่มเถอะครับกระเป๋าวางไม่ได้เลย อันนี้ชอบมากครับมีขนาดใหญ่ก้าวขึ้นสะดวกมันมีความแข็งแรงครับยืนได้เลยแต่ห้ามขย่มนะเฮ้ยหวาดเสียวตอนนี้กลายมาเป็นลูกกรอกเกาะท้ายรถอยู่ครับมันไม่มีพื้นที่จริงๆครับถ้ากางเบาะทั้งสามแถวยังไงก็ต้องเก็บเบาะอ่ะวิธีการพับเบาะแถวสาม step ที่หนึ่งครับถ้าขนของไม่เยอะมาก พับแค่นี้ก็พอ turn ของใส่ได้มันก็จะมีพื้นที่ขนของอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรนะ อาจจะมากกว่านั้นหน่อยแต่ไม่เกินห้าร้อยลิตรแน่นอนแต่ถ้าคุณต้องการขนของเยอะและมีน้ำหนักครับเพราะว่าทับเบาะแล้วเบาะอาจจะหักได้กดลงไปยกตลบถ้าเป็นในลักษณะนี้คุณจะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบลิตรครับและที่ผมชอบใจคือมันขึ้นลงเข้าออกสะดวกครับตึ๊บ เห็นป่ะ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้สามารถเดินทางได้ขนของได้สบายๆเลย หลายคนคงมีคำถามในใจว่ามันได้แค่นี้เท่านั้นเหรอ สามารถไปต่อได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ มันไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่ได้ไปต่อได้แค่นี้เอง ตามสเปคมันถึง confirm ว่า Cargo Capacity อยู่แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร เพราะแบบนี้ครับ ถ้าใครที่ใช้งานบ่อยๆ สายขนตัวจริง และมีคนนั่งไม่เกิน ห้า คน ผมแนะนำให้รื้อเบาะตัวนี้ออกไปเลยครับ คุณจะได้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร สบายๆเลย ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านบนครับ ช่องเสียบ ดี ซี Outlet จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ชุดเครื่องมือและแม่แรงอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับยางอะไหล่คงไม่ต้องบอกนะว่าอยู่ตรงไหน ข้อดีข้อที่หนึ่งราคามือสองตอนนี้ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากครับ ข้อที่สองเครื่องยนต์ Duratorq ตัวนี้เป็นเครื่องที่ Mazda ทำให้ แต่มันเป็นเครื่องที่ทนครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิก ข้อที่สามช่วงล่าง Ford เชื่อขนมกินได้ครับ ดีแน่นหนึบเกาะถนน ข้อที่สี่มันเป็นรถใหญ่ที่ทัศนวิสัยดีมากครับ เสา A เสา B เสา C และเสา D เวลาคุณเข้าไปนั่งขับ คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ดูว่ามีจุดบอด ข้อที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยครับ ในสมัยนั้นถือว่าป๋ามากนะ ให้ถุงลมนิรภัยมาสี่จุดทีเดียว ข้อที่หกเบาะแถวสามนั่งได้จริงครับ ถึงแม้จะลำบากหน่อยก็ตาม ข้อที่เจ็ดมีพื้นที่วางแก้วเยอะมากถึงแปดจุด มันเหมาะกับการเป็นรถเดินทางอย่างแท้จริงครับ ข้อที่แปดข้อนี้เป็นข้อที่ดีงามที่สุดในบ้านเราครับ มีแอร์ครบทั้งสามแถว <laughs> ข้อเสียข้อที่หนึ่งวัสดุภายในกรอบแตกง่ายครับ เช่นลายไม้หรือกรอบสวิตช์พัดลมที่เบาะแถวสอง ข้อที่สองพื้นที่เบาะแถวสองกับพื้นที่เบาะแถวสามครับ เบาะแถวสองพื้นที่ legroom น้อยไปนิดนึง เวลานั่งและเข่าชันทำให้นั่งไม่สะดวก ส่วนเบาะแถวสามมีสองจุดครับ จุดที่หนึ่งก็คือในเรื่องของหัวหมอนไม่มี อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดอุบัติเหตุอันตราย อย่างที่สองหลุมวางเท้าไม่มีครับลำบากมาก เวลานั่งไกลๆเมื่อย ข้อที่สามฝาท้ายเป็นแบบเปิดข้างครับ มันกินพื้นที่ เวลาคุณใช้งานในเมือง อยู่ในพื้นที่จอดรถมันลำบากครับ ข้อที่สี่เป็น PPV ที่หน้าตาดูไม่ค่อยทันสมัยครับ หลายคนแซวว่าเหมือนรถกระบะมาใส่หลังคาด้านหลัง ข้อที่ห้าตีนต้นอื่นมากครับ รถคันนี้จะตอบสนองได้ดีเมื่อเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้ว ปลายถือว่าใช้ได้นะ ส่วนตัวผมมองแบบนี้จริงๆ ข้อที่หกพวงมาลัยไม่คม อีกอย่างหนึ่งคือระยะฟรีเยอะมากครับ เวลาใช้งานต้องปรับตัว ข้อที่เจ็ดเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์บริการจะเข้าแต่ละทีเหมือนซื้อหวย อู่เฉพาะยังต้องลุ้นครับ เพราะมันยังมีน้อย อาการประจำรุ่นขออนุญาตพูดรวมๆนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ไฟ overdrive โชว์โดยไม่ทราบสาเหตุ เดาว่าเกี่ยวกับสายสัญญาณหรือว่าเซ็นเซอร์ครับ แนะนำให้ลองแกะมาทำความสะอาดหรือขยับดูก่อน ข้อที่ สอง ไฟ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ค้างโชว์เกิดจากมอเตอร์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ไม่ทำงานครับ ลองเช็คตัวนี้ดูก่อน ข้อที่ สาม เวลาเครื่องเย็นสตาร์ทติดยาก อันนี้เป็นอาการเสื่อมตามอายุนะครับ ข้อที่ สี่ ฝาท้ายชอบตก เพราะว่าฝาท้ายมันแขวนยางอะไหล่ไว้ด้วย ข้อที่ ห้า เกียร์สั่น เกียร์กระตุก อ้อ อีกอาการหนึ่งเกียร์หลุดด้วยครับ แต่อาการหลังนี้ไม่ค่อยมีบ่อยนะ เป็นบางคัน ข้อที่ หก ซีลเพลาข้อเหวี่ยงท้ายเครื่องชอบรั่วครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงเก้า กิโลลิตร นอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออก หนึ่ง Toyota Fortuner สอง Isuzu Mu เซเว่น สาม Nissan ที อาร์ Excite และ สี่ Chevrolet Trailblazer อาร์ จี ครับ ราคามือหนึ่งมือสอง ราคามือหนึ่งในตอนนั้นเริ่มต้นที่ เก้าจุดหก แสนจนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบันตอนนี้เท่าที่ผมเห็นอยู่ที่ราคา สองจุดแปด แสนจนถึง สามจุดเจ็ด แสนครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นและปีเป็นหลักครับสำหรับรุ่นนี้เล่นได้ไหม มันเล่นได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นลุงเล่นเอง ลุงจะเล่นรุ่นไหน ถ้าผมจะเลือก Ford Everest Body นี้มาใช้ ผมจะเลือกอยู่ในช่วงปีตั้งแต่ สองพันเก้า ขึ้นไปครับ เพราะว่ารูปร่างรูปทรงมันดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ต ดูดีกว่ารุ่นเก่าอ่ะ โดยส่วนตัวผมมองว่าอย่างนี้นะ อะไรหลายๆอย่างมันถูกปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มขึ้นมาพอสมควรทำให้การจุกจิกหรือปัญหาที่มันมีนะมันน้อยลงไปค่อนข้างเยอะที่สำคัญราคามันจับต้องง่ายครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Ford Everest ตัว สี่คูณสอง แอล ที ดี เอ ที ครับ ตัวนี้โดยส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนสายเที่ยวสายลุย ต้องใช้ขับรถขับสี่จริงๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองมันน้อยกว่ารถขับสี่อยู่พอสมควร ช่วงล่างของ Ford มันเชื่อใจได้อยู่แล้วครับสำหรับคันนี้ที่ไม่ชอบของผมก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยระยะฟรีเยอะมาก ทำให้เวลาในการขับขี่เนี่ย เอ่อ เข้าโค้งหรือว่าในการที่เราขับบนเขาเยอะๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยตอบสนองครับมันตอบสนองได้ไม่ดีแต่ช่วงล่างก็ต้องบอกว่าเชื่อขนมกินได้นะทัศนวิสัยดีครับมันเป็นรถที่นั่งสูงนั่งเขย่ง เสา A เสา B เสา C เสา D ยอมรับได้ครับจุดบอดแทบไม่มีเลยรถใหญ่ก็จริงนะในเมืองค่อนข้างเทอะทะครับ เข้าจอดอาจจะยากหน่อยเพราะเนื่องจากตัวพวงมาลัยที่ฟรีเยอะด้วย ครับ อัตราเร่งตีนต้น ตามสไตล์รถบอดี้ใหญ่ครับ เกือบ หนึ่งจุดเก้า ตัน อืดหน่อย แต่ว่าลอยตัวแล้วใช้งานได้ดีไม่ได้มีปัญหาในเรื่องตรงนั้นครับ คนใช้รถรุ่นนี้ หลายคนอาจจะมองว่าถ้าวัยรุ่นใช้อาจจะดูแปลกๆแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับแล้วแต่ชอบ เพราะว่ามันดูรูปทรงมันจะดูคลาสสิกดูโบราณโบราณนิดนึงแต่โฉมตั้งแต่ สองพันเก้า ขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าดูค่อนข้างหล่อหน่อยออปชั่นที่ให้ก็ให้ครบ ลองตัดสินใจดูครับสำหรับงบประมาณ สองแสน ถึง สามแสน กลางๆ ตัวนี้ปีไม่ลึกมากนะครับใช้งานได้ดี ลองตัดสินใจกันดูครับ